สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้าๆนะครับ วันนี้อยู่ที่ Dream Land นะครับ ฟาร์มสองพี่น้องอีกเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาไปเก็บไข่หอยเชอรี่กันนะครับ นี่ครับ เราจะขี่รถน้อยไปนะครับ โอเค งั้นเราไปดูกันเลยครับ ไปที่บ่อกันเลย ไป เบาเบา ไปรุ่นสายซิ่งครับ นี่ครับไปชมบรรยากาศตามทางกันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไปเก็บไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็ จะดูบรรยากาศข้างๆทางไว้ก่อน
มันเขียว
เขียบ มาเขียบมาเขียบ อ่ะเรื่อยๆ ฟรีรีบ โอ้ก็จะตกปลาได้ไหม เราหว่านข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวหว่านตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ตอนนี้ สวยงาม อัดน้ำเรียบร้อย ฝนมาเร็วครับปีนี้ ก็ เปิดน้ำให้เต็มที่เลย นู่น ชีบชีบชีบ โอ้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  นี่ครับ ก็ มาใกล้ถึงแล้ว โอ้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  อะไรไปแล้วเอานี่ติดล็อก
ยังหาคนมาใส่
โอเค
ยังหาคน
ไป ดูนะครับ อยู่นู่นอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อหอยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาดุก ปลาดุกก็ราวๆ สองพันตัวนะครับ เป็นบ่อปลาดุกครับ ในนาข้าว
ของของชอบของใส่ไปต้องมัน
ไปกันไปกันไปกัน ฝั่งขวาเป็นแปลงมะม่วงนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นตรงนี้เป็นนาข้าวที่เลี้ยงปลาดุกด้วยนะครับ
นั่นคือหลายก็อันนั้น
บ่อบ่ได้สูง มันก็นี่แหละ
ของมันเอง
นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ บ่อปลาดุก แล้วก็บ่อ หอย ในบ่อหอยสีทองเนี่ยครับหอยเชอรี่สีทองเนี่ย แล้วก็จะมี เลี้ยงโคโลคาเซียไว้ด้วยนะครับแล้วก็ เลี้ยงปลานิลกับปลาสลิดไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับอันนี้คือ Black Magic นะครับ วันนี้เราจะมาเก็บไข่หอยกันนะครับ เนี่ยจะเห็น จะเห็นไม้ปักหลัก เป็นหลักเป็นหลักเป็นหลักนะครับเพื่อให้ไข่หอยขึ้นมาไข่นะครับ วันนี้
บอกแล้วนั่น
บ้านเหมือนดอก วันนี้เราก็จะมาเก็บกันครับ มาเก็บกัน เก็บไปใส่กระชังนะครับไปเลี้ยงอนุบาลในกระชัง นะครับ ไป ลงน้ำเลย นะครับโคโลคาเซียครับสวยมากครับสีดำ Black Magic นะครับ ตอนนี้ขายทั้ง ขายทั้ง โคโลคาเซียด้วยนะครับตอนนี้ หน่อละหน่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับ โคโลคาเซีย
เบื้องของ
มามาไหน
ตัวแบน
ไหนใกล้ๆสี นี่ครับอันนี้คือแม่พันธุ์นะครับ ใหญ่มากอ่ะในเอาแบร์ใช่ไหม นี่ครับ ไอ้ใหญ่มากครับนี่ครับ ชุดแม่พันธุ์ที่ไข่กันนะครับ นะครับรังแรกนะครับอยู่นะ อันนี้สีสนิมนะครับเมื่อกี้สีทองเมื่อกี้นี้สีสนิมนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้
ใหญ่มากเลย นี่ครับ
นี่ไข่หอย
เดี๋ยวเฝ้า นิ่งๆอ่าโอเคนี่ไข่หอยนะครับ นี่ครับ
อันนี้ เอาเปียกมันก็เป็นเบียวๆจริง
นี่ อืมอ้วนเกิน
ๆอ้วนโพด
<coughs> มันจะมีหลายไซส์นะครับค่อนข้างที่จะหลายไซส์นะครับตอนนี้คือแม่พันธุ์เรา เราปล่อยในบ่อธรรมชาติแบบนี้แล้วทีนี้ เขาก็จะ ขึ้นมาไข่ขึ้นมาไข่เสร็จแล้วแล้วก็ บางส่วนก็จะฟักลงปล่อยให้ฟักลงไปเป็นทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ เราก็จะให้ฟักเข้าฟักลงไป เขาก็จะมีการผลัดเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ เรามีไข่เก็บตลอดนะครับตอนนี้ นี่นะครับ นี่ใครใครชอบโคโลคาเซียก็ สั่งมาได้นะครับหน่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับไอแบ็คเมจิกนะครับตัวนี้
ผมไม่ปูมันเหรอ ปูมันใส่วะ
ปูพันอย่าง
ปูบ้าน
ปูนาปูนาคาเกไปปั้นเอามาให้มันขยายพันธุ์นี่แหละ
มัน
อยู่ในนี้เราก็จะมีกุ้งกล้ามแดงนะครับ กุ้งกล้ามแดงแล้วก็ มีอะไรอ่ะ อืมกุ้งกล้ามแดงแล้วก็หอย ด้วยนี่ปู อันนี้โคโลกาเซียตัวนี้กินโครอนนะครับ กินโครอน ส่วนตัวนั้นไว้ลาวานะ จริงๆปลูกเยอะมากนะ แต่ว่า น้องหอยรับประทานนะครับ <laughs> หอยกินนะครับ หอยกับปูครับกินนะครับ กับกุ้งครับกิน กินบอลนะครับ เดี๋ยว จะ เอาดิ เก็บหมดเลย วันนี้เราจะเก็บรูดรูดเลยนะครับ เพราะว่าเราปล่อยให้มัน ขยายพันธุ์มาสองสัปดาห์แล้ว วันนี้เราก็จะเก็บ เก็บรูดเลย เก็บไข่ให้หมด เก็บเอาไข่เนี่ยไปฟักให้หมดเลย เพราะเราทำกระชังไว้ ตอนนี้กระชังว่างอยู่สามกระชังครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงกัน เลี้ยงก็จะใช้แหนแดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในการเลี้ยง ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย เพราะว่า จะเลี้ยงให้มันต้นทุนที่ต่ำที่สุด นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเก็บกันด้วย นี่รวงหนึ่งรวงหนึ่ง รวงหนึ่งรวงนะฮะ หนึ่งรวงนะฮะ นี่ นี่การเก็บทำอยู่บอลอย่างเงี้ย มันก็เก็บง่ายนี่ครับปอกเข้ามานี่ อย่างที่เราขายเราก็ขายรวงละยี่สิบบาทนะครับ ไม่รู้ว่าแพงหรือถูกนะครับ แต่ว่าเราขายราคานี้นะฮะ นะครับ เราก็เดินจะเดินดูไปเรื่อยๆ ก็ถ้าเห็นก็ จะเก็บกันนะฮะ เอาไปเลย นี่ถ้ามันเป็นลักษณะสีนวลๆนวลๆแบบนี้ครับ มันก็จะฟัก แสดงว่ามันใกล้จะฟักแล้ว มันจะเบาะ <laughs> มันจะฟักแล้วนะครับ นี่ถ้ามันถ้ามันฟักมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันก็จะร่วงๆลงไปครับ ตัวไหนพร้อมลงน้ำมันก็จะร่วงๆลงเลยเนี่ย นั่นนั่นนั่น ตัวนี้คือไข่มันค่อนข้างที่จะพร้อมฟักกันเยอะแยะ แล้วแหละ นี่เนี่ยเนี่ย ไม่ไม่ กดโฟกัสหน่อยสิ มันมีตัวด้วย กดโฟกัสหน้าจอ ไม่ไม่กดโฟกัสหน้าจอ
ตรงไหน
นี่นี่กดลงไปหน้าจอเลย เออ นั่นแหละ
ตัวเล็กๆเลย
เห็นไหมเนี่ยตัวเหลืองๆนี่คือมันพร้อมแล้วนะ พร้อมลงน้ำแล้วเนี่ยครับมันพร้อมที่จะฟักลงน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว พอเราไปเราก็ไปลงปล่อยลงน้ำเลยครับชุดนี้ถ้ามัน เป็นแบบนี้นะครับ เก็บเรื่อยๆช่วงนี้มัน เมื่อสี่ห้าวันที่แล้วมันเต็มเลยนะ เต็มนี่เลย เต็ม ทั้งหมดเลย มันตอนนี้มันฟักลงเยอะแล้วครับ ช่วงนี้มัน มันจะไม่ค่อยเห็นตัวมันเท่าไหร่นะครับมัน มันจะลงอยู่ใต้น้ำนะครับ หอยอ่ะ มันจะขึ้นมาตอนกลางคืนครับตอนคืนนี้จะขึ้นมาเยอะเลย เพียบเลยนะครับ ใช่ไหมอยู่ อันอันปล่อยรถยวน ใบห้อยตรง ปล่อยเลย ไป เดินเดินเดินต่อ นะครับเราก็จะปักไม้อย่างเงี้ยครับมันก็จะขึ้นมาไข่ เดี๋ยวหลังจะพามาดูตอนที่มันขึ้นมาไข่นะครับว่า มันไข่ในลักษณะไหน มันขึ้นมาแบบไหนนะครับมัน เป็นตัวยังไงตอนมันขึ้นมา วันนี้ก็พามาเก็บก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะครับมีคนถามมาหลายคนแล้ว ว่าขายไหมยังไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าถ้าขายก็ประมาณ ลังละยี่สิบบาท ขายแพงอยู่นะเนี่ย แม่แม่ นั่นน่ะห้างหนึ่งอ่ะ อยู่บอล ขายห้างละยี่สิบบาท ขาย แต่มาแต่ว่ามันก็จะมีแถมมีอะไรด้วยนะ ขายอ่ะ เนี่ย อันนี้คือมันเนี่ยมันฟักไปแล้วอันข้างบนเนี่ย อันนี้คือกำลังจะฟักเนี่ยมันออกตัวแดงๆแล้วนะอันนี้มันก็กำลังจะแกง ก็ งัดเออ ร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันก็จะฟักอะไรอันนี้นะเนี่ย อ๋อ ก็คือว่าถือหูมันนะแหมแม่สิไปถือใส่ยังไงล่ะเนี่ย มานี่ถือเอง มานี่นี่ เอามาสิเก็บอย่างเดียว ถือเองเหรอ
มันออกหูละ
เปียกเบิด มึงมันเปียกเบิดนั่น มันปล่อยมันโลดเดี๋ยวไปให้มันนั่นจั่งซั้นคลิปจะ คลิปจะยาวๆเลยเด้อ
มันบ่อลงบักหลายเลยแล้วมัน ปลาสิกินหมด
บ่กิน
อืม
กินอยู่นำกัน
ปลาหน่อย เป็นหนักนะ อยู่ใน เออแหดอน แหดอน
ปลาสลิดกิน
อยู่ฝั่ง แม่เดียว
นี่นี่อยู่ใบแม่ อยู่ใบใบตอง
เอาไปมาสิ
เมื่อคืนก็เอาแล้วเนาะนี่นะ มันได้ก็สร้าง เถียงว่าโอ้ยหลายเลยว่ะมีลี่เฮ็ดหยังวะ บ่เคลียร์ให้ สนิมด้วยนะ
ของ
มันนั่นติดขี้ตม
มันเห็นบ่
เก็บมา เก็บมาเก็บมา ไข่ใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ของ
นั่นน่ะแม่อยู่เสาหน่อยๆนั่นน่ะเห็นบ่ นั่นอยู่บ่ บอกเอาตัว บอกเอาคือเก่า ป๊าดไข่บ่ใหญ่ว่ะ ไข่บ่ใหญ่
อืม
พู้นน่ะอันหมู่อยู่เสามันมันบ่ลงขี้ดินบ่แล้ว พู้นอยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งแหมอยู่เทิงโคกแหม เอามันลงมาแหน่นั่นน่ะ เห็นบ่เดี๋ยวนี้ เอาลงมาแหม มันนั่น เล่นมันตกขี้ดินมันเดสมอรอยเด้ จะเดสมอรอยหมดนะ เอามันลงมาในน้ำหน่อย มันบ่ไต่ได้ดอก ตัวน้อยๆนึงเนาะ ทำไมเอายากจังเลยอันเนี้ย โอ้แม่เอาบ่ได้วะ บ่ถนัด เดี๋ยวยามันแตก แม่มาเอาดีกว่า จับกล้องอันนี้พร้อม มันก็เลยไม่ถนัดเลย ปล่อยมันโลด เอามา นี่ คันมีสองมือจะได้อยู่ดอกแต่ว่านี่เฮ็ดมือเดียวมันบ่ได้มันก็ ไปไง
ตัว
ตัวทำปั่น <laughs>
มันกินว่างมันกินโอ้ย
เดี๋ยวอยู่ดอกมันบ่กล้าตายหมดดอกติ มันบ่กล้าตายหมดดอกติ ธรรมชาติ บ่อธรรมชาติ โอ้โอ้โอ้ มันจะได้ ธรรมชาติมันคัดเลือก สิ่งที่ดีไว้อยู่แล้วล่ะ สิ่งที่แข็งแรงที่สุดเลยเราก็ ให้มันคัดสรร มันทางใหญ่ๆว่ะ ทางละห้าร้อยตัว ได้บ่ ฮะ นี่นะครับ หอยมันไม่ได้ต้องการ สะอาดอะไรมากมายหรอกครับ คือมันชอบธรรมชาติธรรมชาติ มันไม่ได้ต้องแบบน้ำใสตลอดเวลา เหมือน เหมือน
บ่ใส่แต่บ่เสียเด้ของเรา
ก็แม่นอยู่ก็นั่นล่ะมันบ่ได้ต้องการแบบบ่บ่บ่แม่นว่า
แต่ว่าน้ำ
มันต้องอยู่แบบสภาพที่มันแบบ คุณหนูเกินไปจั่งซี้นะหรือคุณหนู มันก็คือคนน่ะอยู่แบบคุณหนูหลายมันก็บ่แข็งแรง
มันคง
บ่มีภูมิต้านทานอิหยัง เกิดมาแหน่ก็ตายไปแหน่ แต่ว่าถ้าเราฝึกโดยการที่ว่าอยู่แต่มันทนกับสภาพอากาศ
เออมัน
สภาพแดดสภาพฝน ตกแบบนี้ เวลามันมันส่งทอดทางพันธุกรรมนะ เวลา การส่งทอดทางพันธุกรรมเวลามันสิแข็งแรงมันก็สิแข็งแรงนำ มันเป็นหลักการของการ เขาเอิ้น อั่น วิวัฒนาการติ เป็นการแบบวิวัฒนาการเวลาเราบีดเวลาเราบีดหยังสักอย่างอะบีด เป็นนักบีด บีดไก่บีดหยังก็ช่าง คัดเลือกไม่คัดเลือกธรรมชาติจะคัดเลือกเอามันเอง ตัวไหนแข็งแรงก็จะอยู่ไปตัวไหนอ่อนแอก็ตายไป เด็กสโมลอยไป
แม่มาส่งไหม ตัวมันอยู่ร้อยอีกสองสามอาทิตย์แล้ว จะมาเก็บอย่างเงี้ยเก็บบ่อเลย
ฮะ
ไอ้ที่มันบ่อลงใต้ดินน่ะ ถ้ามันเหลืออยู่มันจะ
เต็มบ่ เต็มให้มันเต็มโลด เต็มบ่ย้านย้านแต่บ่เต็ม ยัง มันก็อยู่แบบสมดุลธรรมชาติของมัน นั่นน่ะแม่ห้างหนึ่ง ไข่บักใหญ่เลย นั่นน่ะตอนสุดท้าย
ตัวมันเก็บง่ายขึ้น
แม่นเพราะมันอายุมันหลายขึ้นห้างมันใหญ่ขึ้นมันก็ มันน่ะ
รอบแรกที่เรา
ห้างมันใหญ่มันก็เก็บง่ายแล้วเนาะ
เหนียวเลย
รอบแรกมันเด็กน้อยมีลูกเนาะ <laughs> ไข่แบนๆ
เก็บแต่ว่าได้เดียว ทำไมกับพ่อให้กับพ่อ
ถอนหมด เอาให้มันหมดอย่าให้มันเหลือ เดี๋ยวเราค่อยปล่อยมันขึ้นไข่ใหม่นะฮะ
ตัวเขาไม่รังอยู่
อิหยังวะ นกติ นกก็สิคาบไปกินกัน
แม่ว่ามันต้องเป็นพังพรอหยังสิล่ะ จันฟ้อนแม่บ้านข้าง
จน จนฟ้อนเนี่ยข้าลงกินจนฟ้อนเนี่ย หนูบ่
หนูมันคือสิลงน้ำ
โอ้คุยว่าหนูมันบ่ลงน้ำ
อืม
ใส่
นี่เห็นบ่ มันอยู่แต่ฟัง
ลูกมันน่ะ
ใช่มันบ่ลงน้ำ
<coughs> นั่นน่ะเอามาน่ะอยู่หัวน่ะ นั่นน่ะอีกสองห้าง
หอยแดงหอยแดง
หอยน้อยนะฮะมันนี่คือหอยน้อย มันเตะกะคุเดี๋ยวสิโฟกัสตรงนั้น เอามามาเบิ่งนะ น่าจะให้ดูชัดๆเลย <coughs> นิ่งๆ อันนี้นะฮะ ให้ดูชัดๆแบบ Exclusive นี่นะครับไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะยังไม่ได้ขายไข่นะครับเดี๋ยวพามาเก็บไข่ไปเพาะกันนะครับ ก็วันนี้พามาเก็บไข่นะครับ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับใครอยากเลี้ยงก็สามารถเลี้ยงได้นะครับต้นทุนต่ำนะครับ ใช้แหนแดงเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับโตดีมากๆนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะได้สัก ห้าสิบลัง